ครับ อันนี้รับทองวันพุธนะครับ อ่านะครับ ทุกท่าน นิดนึงนะครับเอา ขอ ขอเทรวมทุกท่านเลยนะครับจะได้รวดเร็วและ ผสม แล้วก็ ทุกเบ้าที่เหลือเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่ทันฉันเพลนะครับ อ่านะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเทเทเลยครับเทเดี๋ยวผมจะ อ่า ขอพานใหญ่ๆมารับทีเดียวเลยนะครับจะได้ เททุกเบ้าเดี๋ยวไปวางทุกเบ้าที่จะ